เดี๋ยวมันมี ที่นับที่ฝาแบบนี้ ใช่ไหมนี่ไอ้ที่มัน
นี่อันนี้สวยนี่
เข้าใจไหม
ตรงกันนี้
ของเรานี่สีนี่สวยจ้ะ
จะไม่กว้าง
เออ
อืมอะไร เสียง
อืม
ไม่กว้างไปอย่างเดียว นี่ ที่ขาวใช่ไหมให้เป็นตรงกลางไว้ แต่นี่ที่ขาวให้มันไอ้ที่มันตรงกันเข้าใจไหม แล้วเราก็ขึ้นใส่ลง จะหาที่ชมพูเราที่ขาวในเป็นที่ชมพู อันนี้ที่ม่วง ที่ม่วง
อืม สีม่วงเขาว่ากับชมพู นะฮะ อืม
จะสีเหลืองนี่ก็ สูดนู่นเลย ลงขวาส่วนซ้ายตามขึ้น แล้วทำไปเรื่อยๆลงขวาส่วนซ้ายตามขึ้น ทำไม่ได้ก็ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง
นี่ไง